มาเด้อค่ะ วันนี้จะมาซื้อกับข้าวมีอะไรบ้างเนาะกับข้าว
ข้าวหลาย
นี่นะคะเดี๋ยวแม่ถิ่นก็จะซื้อกับข้าวนะคะ
เยอะแยะไม่รู้ ข้าว กุ้งนึ่ง
มาถึงตลาดน้อยนะคะ มาเจอป้าแดงแล้วนะคะป้าแดงมาแต่เช้าเนาะจะทำ
จ้า
นั่ง
จ้า
นี่ค่ะป้าแดงนะคะ จะใส่บาตรแล้วเนาะเตรียมตัวใส่บาตรกันทุกเช้านะคะ
จ้า จ้า
มาอยู่ที่นั่นนะคะไม่ได้ใส่บาตรเลย เพราะว่าพระเนาะถ้ามาอยู่ตรงนี้เราก็ต้องได้ใส่บาตร
วัน อยู่ที่นี่กี่คน
แตงกวาไม่มีเหรอแม่ค้า
เห็นพี่ตะวันไปไงก็เลยถามนึกว่าพาเดียวกันไปหมด
พี่ละวันอ่ะเข้าไปอยู่
แตงไม่มีเหรอ
มีถุงเดียวน่ะแตงขาว
ไหนอะ เนี่ยนะ
เนี่ย
โอ้นี่เหรอให้มองเหมือนไม่ใช่แตง
แดง
เห็ด
ฮะ
เห็ดไม่มีบอกเห็ดที่เป็น
นึ่งๆเหรอ
เฮ็ดเฮ็ดแม่บอก
เห็ดแบบเป็นเห็ดเข็มเห็ดนะ
ได้อยู่เฮ็ดเห็ด
เห็นมี
เฮ็ดอันเฮ็ดได้สั่งมันได้ซ้ำ
เอามาเฮ็ด
ไปแกงปลาทูได้บ่
ได้ข้างหลัง
จะเอาปลาทูไปป่นกินตอนเที่ยง
อ๋อตกลงพรุ่งนั้นเขาไปได้บ้าน นายคุณธรรมบอก ไอ้ที่มา
เพื่อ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 เออ
ผัวเมียแล้วก็อีกเพื่อนอีกคนนะ
จะอุ้มใช่ไหม เขาไปได้บ้านใครกันไปทาง
คุณธรรม
อุดเรือคำก็ที่ว่าจะถึงอุดเรือคำก็เลี้ยวขึ้นไปทางบ้าน มาอันเอออำเภอวานอน
เอาหอมให้สักมัดหน่อยเด้อ ถั่วก็มีอยู่เนาะถั่ว ก็จะเอาปลาทูไปป่นไปกินกับผัก
เฮ็ดเฮ็ด เฮ็ดเจ้าอ้อยมองเลยล่ะ
เห็ดเห็ดเข็ม
เฮ็ดเข็มไหม
ทำขนมก็พูดว่าหอม
เอ้า
ดีนะ
ทำไมไม่
เมื่อวานนี้เหลือ
สลีห่อกาบ
เห็น
สองอันนี่ล่ะ
ตั้งสีหอมมาสลีห่อกาบ
ไม่เห็นเห็ดเข็ม
บอเหลือสองอันเมื่อคืน
ข้าวโพดห่อกาบห่อเปลือก
นี่เด้อปลาทูปลาทูนี่
อืม
เอาปลาทู
ดูดูเรื่องเรื่อง
ปลาทู
ดังจุ๊บจุ๊บ
หอยจูบ หอย
เที่ยงเท่าไหร่เนี่ยปลาทู
หอยพอดีกินใช่ไหม นะ
ถุงละเท่าไหร่หรอ
ชาวบ้าน แม่ไว้สองถุงไว้ได้
คน คนตีน
ส้มรอยพระบาท
เปลี่ยนไอเปลี่ยนอะเปลี่ยนอาหารวันนี้
ต้มเท้า
น้ำปลาทูแล้วก็
ตังอยู่ตรงไหนที่ตังตรงนี้
หอมเอาหอมสักมัดหนึ่ง เด็ดเข็มไม่ได้แล้ว ก็เอานี้แล้วกัน ผักอะไรไปกินกับแล้วก็เอานี่บอก พอแล้ว
เป็น
เพราะว่าเราอยู่ด้วยกันไม่เยอะเอาหอม นี่นะคะเราก็จะซื้อมีปลาทูมีหลายอย่างนะคะซื้อ
ก็ก็ก็แค่ที่เขาเขา
นี่นะคะแม่ถิ่นจะเอาปลาทูไปป่นตอนเที่ยงเนาะ
สีเขียว
แฟเขียว
แล้วก็มีแตงกวานะคะ
อ้าว
มันตกแห้งไว้จะเนี่ยมันขึ้นแห้งเนาะ
มีแตงกวาแล้วก็มีผัก
แห้งแห้ง สุดยอดจริงเลย
เออ
สุดยอดขนาดเลยโลลงโลลงโอ้ได้ดาวหน้าแล้วบัดนี้ล่ะ
ผักไป นี่นะคะ
ตายตายจะได้กินข้าววะเนี่ยเนี่ยฝนเนี่ยเนี่ย
อัน บ่ได้กินก็สิกินคือเก่าจ้ะ
นี่นะคะแม่ถิ่นจะซื้อกับข้าวแล้วนะคะเนาะแล้วก็จะมีหอมนะคะมีผักมีอะไรนี่แหละเราก็จะไปทำกินกัน ตอนเช้าก่อนเนาะทำกินตอนเช้าก่อนนะคะเดี๋ยวตอนเที่ยงก็ เมนูนะคะต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าเราอยู่กันไม่กี่ช่องนะคะไม่หลายช่องเนาะเจ็ดแปดช่องนี่แหละก็อยู่กิน
เดี๋ยวนี้ไหน
แบบนี้ก็ได้นะคะเนาะ เดี๋ยวให้แม่ค้านะคะคิดตังค์เลยเนาะ
เขาหรือเปล่า
เป็นหอยถุงจังไดนี่
เราโอ้ของเราอันนั้นน่ะ
เอากันนะ ฮะของไผ
อันนั้นน่ะเก้าไปแล้วบ่
ค่อยมาเลยนะ
เออ
อันเจ้าเอาแล้วสิ
เออเหลืออันเดียวนะ
ค่อยสามถุงหอยสามถุงปลาทูสองเข่งแล้วก็มีผัก
ได้บ่
เอาหอยไปออมกัน
นี่นี่แหละ แล้วก็มีแตงกวาเนาะ
นี่บ่
เอาหอยไปออม
ใช่ รวมรวมหมดเลย
นี่บ่เบอร์เท่านี้
นี่นี่ด้วยดิ แล้วก็หอมหอมได้แล้วเนาะ
เอาหอยไปออมกับเจ้ากบ
เป็ดถุงเท่าไหร่เนี่ยเป็ดกุ้งนะเก้า
เอากบไปออมพร้อมก่อนนะ
เออ
กับผักหอย
เดี๋ยวเราก็ <laughs> เอากุ้งเอากุ้งนี่ค่ะโอ้ยตลาดเนาะเยอะมากเลยนะคะข้าวของ
เอ๊ะกากหมูนี่
ตลาดวันนี้เยอะค่ะมีทุกอย่างนะคะของสดของ
นี่กากหมูกากหมู
ปลาก็มีกบก็มีเนาะ
กินแล้วเมื่อวาน มันมีแค่ที่สุดเลย
ครบไม่ใช่เนี่ย
เออเอากบกันพอ
จับดีๆจับดีๆแล้วมันจะเต้นออกกันได้
เออจับอยู่
จากกันแล้วมั้ง
<laughs>
มาให้เด่นนี้ดอก
นี่นะคะเราก็ไปคิดตังฝั่งโน้นเนาะเดี๋ยวแม่ค้าก็จะรวมๆเลยนะคะว่าเท่าไหร่เท่าไหร่เนาะ
หอยมันเต้นได้ดอกที่ไปใส่กำไว้
ทำไปทำไป
กำไว้อีดีเลยเอาไปออมไปต้มทั่ว
บาท
อ๋อไปแล้วไปแล้ว สิบบาทนี่กะทินี่สิบบาทบอก
คิดมาเลยค่ะท่าน
อืม
มาส่ง
นี่กะทินี่ไปวัดนะ ไปวัด
จ่ายแล้วถึง
เล็กที่มาไม่ถึง
สามร้อยแบบกินแล้วก็เนาะ อะไรเพื่อนต้องไปเก็บบาทด้วยกัน
ถุงเล็กละถุงหิ้วมา แล้วก็
เก็บมา
ไม่ใช่ถุงไปวัดก่อนนะ เพราะว่าถ้ามันมันไม่ใช่
เอากบเยลง ผมกินตัวนี้หมดแล้ว
ยังกับปิ้งไก่ปิ้งหมูหวาน
ไป
มีชีสห่อไปโรงเรียน โอ้เขากินแบบนี้
วัด ได้แล้วมาถึงมีกะทิ
ได้แล้วนะคะ ได้แล้วนะคะเนาะอืม
เป็นตะกะทอนเงิน
พักอยู่กุลคำนี่อยู่ที่ไหนครับกุลคำ
อยู่เลยสี่แยกไปแล้วก็ตรงไปอีก
รู้จักบ้านเสี่ยบอยไหม
รู้
เออเลยไปนิดเดียว
อืมนั่นแหละเลยไปอีก
เหรออ๋อ
เป็นบ้านที่ที่เป็นบ้านที่เขามาขายของเป็นแม่
อยู่ด้วยกันกี่คน
นี่ไง
เปิดที่นาเกลือน่ะ อืม
บ้านไม้เหรอ
เป็นบ้านสองชั้น
ปูนข้างล่าง
เอานี่รถมาถึงแล้ว
ป้าวยังนี่รถของ
<laughs>
ไอ้นี่รถตาชาญ
นะ
ยืมตาชาญมาเมื่อคืน
อ่า ว่าเอารถมาแล้ว อาจารย์ก็มานอนนี่เลยเหรอ
ใช่นอนบ้านใหม่สามคืน
อ่า
วันนี้ก็กลับกลับกลับกกอกไปแล้วเช้าไป
อ่า
แม่บอกจะกลับแต่เช้า
ไปไป
แต่หนูไม่ได้เอาผ้าปิดตามาไป
นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็นะ
<laughs>
นะคะ ก็มีหลายอย่างนะคะ เราก็จะมาซื้อที่นี่กันนะคะเนาะตอนเช้าๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
ว่างๆก็เข้ามาแวะเล่นหน่อยจ้าจ้า
จ้าขอบคุณนะคะป้าแดงขอบคุณมากๆนะคะ
เล่นเจโนก่อนหนูว่าจะไม่มา
จ้า
ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้
ประมาณ
เดี๋ยวลูกชายขึ้นมาทำห้องน้ำแล้วก็จะให้
ก็ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะซื้อแล้วนะคะ
ทำ
เช่า
ได้แล้ว
ป้ามาเบิ่งนี่
อยู่บ้านหลังนั้น